เรื่องที่อุทัยธานีวันนี้ได้มีพิธีพระราชทานเพลิงทั้งครูและก็นักเรียนนะคะโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะก็ทั้งคุณครูและก็นักเรียนนั้นเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถบัสทัศนศึกษานะคะเป็นโศกนาฏกรรมที่ทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นค่ะแล้วก็กำลังหาวิธีการว่าเราจะป้องกันเพื่อแก้ไขปัญหานี้ต่อไปในอนาคตอย่างไรบ้างนะคะโดยพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทานในการ ในการออกเมรุในครั้งนี้นะคะเริ่มเมื่อตอนเช้าที่ผ่านมาค่ะเมื่อตอนเก้าโมงนะคะแล้วก็เข้าสู่พิธีพระราชทานเพลิงในเวลาเที่ยงครึ่งที่ผ่านมาค่ะโดยมีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นประธานในพิธีนะคะแล้วก็คาดว่าพิธีจะเสร็จสิ้นในเวลาสองทุ่มของวันนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าวันนี้มีทั้งจิตอาสามากันเยอะมากนะคะมาร่วมกันส่งน้องๆแล้วก็คุณครูนะคะแล้วก็ผู้คนมาร่วมกันไว้อาลัยกันเพราะว่าเขาจัด รวมไว้ในที่เดียวนะคะที่สนามที่โรงเรียนนี่แหละแล้วก็มีการติดตั้งเตาเผาแบบปลอดมลพิษมาติดตั้งทั้งหมดเนี่ยเก้าเตาด้วยกันเก้าเตาด้วยกันนะคะใช้จริงเนี่ยเจ็ดเตาแล้วก็มีสองเตาไว้เป็นเตาสำรองนะคะก็มีการจัดพิธีรวมกันในพื้นที่เดียวกันนะคะผู้คนก็หลั่งไหลกันมาด้วยบรรยากาศที่มีความโศกเศร้ามากๆในขณะเดียวกันค่ะสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสแห่งวาติกันนะคะได้ทรงมีแถลงการแสดงความเสียพระทัยต่อเหตุการณ์อุบัติเหตุไฟไหม้ที่เกิดขึ้นค่ะซึ่งลงนามโดยพระคาร์ดินัลปิเอโตรปาโลลินเลขาธิการแห่งนครรัฐวาติกันโดยแถลงการมีเนื้อความว่าพระสันตะปาปาฟรานซิสทรงรู้สึกเศร้าโศกอย่างสุดซึ้งค่ะเมื่อทรงทราบการเสียชีวิตของนักเรียนและครูจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่ชานเมืองกรุงเทพมหานครพระสันตะปาปาทรงอธิษฐานภาวนาให้กับทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากโศกนาฏกรรมในครั้งนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวที่กำลังโศกเศร้าและทรงมอบดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับไว้ในพระเมตตาอันเปี่ยมด้วยความรักของผู้ทรงสัพพานุภาพพระสันตะปาปาฟรานซิสทรงวิงวอนขอพระพรแห่งความเข้มแข็งสันติสุขและการปลอบประโลมมาอย่างทุกคนค่ะ ก็ขอให้ทั้งน้องๆแล้วก็คุณครู ออกเดินทางแล้วก็ขอให้ไปสู่สุคตินะคะแล้วก็ขอให้ครอบครัวของผู้ที่วายชนในครั้งนี้มีกำลังใจในการที่จะ เดินหน้าต่อไปค่ะแล้วก็เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า เรายังพูดอยู่คำนี้เหมือนเดิมว่าเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก ไม่กล้าพูดเลยว่าขอให้เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สุดท้าย ไม่กล้าพูดจริงๆเพราะเราไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าแต่หวังหวังเหลือเกินว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วหวังว่า ความสูญเสียที่ประเมินค่าไม่ได้แบบนี้มันจะนำมาซึ่งการพยายามจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจังเสียทียกเครื่องสังคายนาใหม่สักทีนะคะกับเรื่องของความปลอดภัย การโดยสารรถสาธารณะของประเทศไทย